มองออกมองเขาอย่างไงออกทั้งคุณเด้อ
มองขังมาจาก
เออ
อย่าปากอย่าปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาพี่
ฟังกันเบา
เหี่ยงเหี่ยง
คลิปสับประหลาดหูจักบ่ อีหนึ่งใน YouTube แหม ช่อง YouTube แหมกูว่าคลิปอัดคลิปคลิปลับอัดแต่เสียงว่าสิเนาะไม่เห็นมีภาพเลยก็ต้องอัดแต่เสียงอีคุ้ยเอ้ยกวางสิ นี่ช่างมาจากสุรินทร์นะคะแล้วแต่งหน้าช้างนะคะกำลังจะเขียนนะคะ
นี่
เนี่ย
เอา แม่พายพลอยแก้วนะคะตกลูกละสองตัวนะคะ นี่กำลังท้องนะคะ ออกปีเจ็ดศูนย์ค่ะ
เสร็จแล้วโดไปหันตา
ยี่วันที่ใส่
หลายใจบ่รอ เอาได้แล้วไปจอดเด้อ สร้อยจู เอาสร้อยจูสารคาม
วันนี้คุ้มเท่าไหร่แล้วนี่
โอ้ยหมดแรกสิไปนอนน้ำนองหยุดดอก
มา สองร้อยขอสองพันได้ไหม
ให้พี่ซีออกไปเนี่ยสองร้อย เอาพี่ซีได้ใช้ป่ะเนี่ย
ใส่แจกหมดเลยศิลปินร้านเรา
กูใส่ได้เบิดได้อยู่บ่
เออหนูใส่ได้ป่ะนี่
มีมึงชุดเอาตัวนี้
เอลบ่นี่แม่
ช็อปเปอร์เหรอ
แกเบิดมาเนี่ยมันใส่ได้สองคนปุ่นน่ะ
เออสาธุสิได้ได้ดูจอยเนาะ
อืมเอาอีดีเด้ จนหีซุมโอ้
เป้
อันนี้เป็นนักเรียนนะคะที่สอบไม่ผ่านนะคะที่ไม่เข้าเรียนแล้วมา ตกงาน
นี่กำลังสอบแก้
ผู้มาสอนนี่กำลังจะมาสอบ
นี่สอบแก้นะคะ
แก้นี่กำลังแก้
คือไม่ได้ไปเรียนไปอะไรนะคะคือ
จะเป็นงานนอก
แต่งานนอกค่ะ
อุ้ยป่าใหญ่อยู่ได้อยู่
อุ้ย รวมเถอะสู
ยังกับมันใหญ่
นี่นะคะ นี่ชุดคุมช้างนะคะ
แม่คุณหูไปน้ำเขาเด้อ
หูจักแล้วมาแต่งเลยถอด โอ้ถอดขาเลยปะ น้องบิวนะคะบิวประภาพร พรประภาคือประภาพรก่อน
อุ้ยได้อยู่
ป้าโทขนาดอ้วนๆก็ยังใส่ได้เนาะ
บอกว่าใช้ควยกวางสิล่ะ
อุ้ย เปลี่ยนให้กูเนี่ย มีใส่หมาบ่ มึงใส่โลดคลามึงสิเอา ว่าอยู่กูเห็นหมอใส่มันคือเฮียแตกเฮียเตรียมทำทาเกินมนุษย์มนากวางสิ นี่ของ นี่
เป็นบ่าแมงว่าใส่อย่างนั้น
มาซ่องกระจกแม่
วันนี้เราเจอเน็ตไอดอลด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้พอกันโดนน้องเมซี่เนาะว่าคอยเห็นกันทักทีอะ
หมู่บ้านกับพ่ออยู่ขี่ขา พ่อแม่มึงอย่าง
โอ้สวัสดีค่ะกาดบ่คะเนี่ยอ๋อเขาเป็นกาดบ่ค่ะ
บ่แม่นค่ะอยู่ร้านจอดรถเลยออกจากแย่ดู ยูทูบเบอร์นะคะ
โอ้พอดีเนาะรายการนี้เพิ่นเอากระสอบปานมาเฮ็ดอันสูตรเบิ่งได้พุ่นน่ะ โอ้นี่บ่ซ่านเราเนาะ อืม
แค่ตัวบ่ไปแบกเขาจะเลยพอยับเกี่ยวเขาเตรียมตัวรวด
โอ้นี่บอกชุดป้องกันเชื้อโรคป้องกันเชื้อโรคออกเลยค่ะว่ามันเชื้อโรคเข่านะคะ
เออลูกเอาช่วงหลังจากนี้เดี๋ยวช่วงนี้เอา ช่วงนี้เอาไอ้
ไปสดิน
พยาบาล
ไปสิเช็คไม่สร้างให้ความนะคะ บ่คอยได้อนี่ สร้างนี่ก็บ่คอยคือกันเด้
เพื่อหาลูก
อีนั่นมันคืออีโรจนาใช่ไหม หน้าพับๆไหม หน้าพับๆมันคืออีโรจ
เฮ้ย ก็ได้พวกคนนะนะ
โอ้ยไม่ อะไรว่าให้คนนั่นที่หนึ่งหนี
แต่สร้างเนาะ
ถือเลขกับหัวหน้าหัวหลัง
วะ อีดีเดี๋ยว เธอมึงวนอีหัวมึงเรียนไหม คืออีรถนี่ไหม อีรถจะหน้าพวกเข้าไหม โอ้ยกูหลบเมีย ก็สิบ่มีความงามความอย่างนะลูก
เอ้ยใส่ถือว่านั่น
ขาอีกขาหนึ่งไปใส่
อีสันดาน
เจ้าใส่พริกขางเนาะก็ตา
เขาเอาซี่ไปทั้งหน้าแหม
ขอโทษค่ะ
มึงบ่เคยไปโรงพยาบาลเสียเนาะ
บ่บ่ทันได้ป่วย
มึงเมืองข่าวบ่
บ่ทันได้ป่วยจากทีอ่ะ
เพลงสั้นเราจบผู้เจ้าน้ำบอกไปเด้อ
เอ้าก็สิออกดูแท้
โอ้ ในสคริปต์เขาเบิ่งกันน่ะ
ไปเปิดรายการ
มันบ่มีค่ะ
มีโพดไปเบิ่งดีๆเด้อ
แต่ละสคริปต์
อย่าเถียงหัวหน้า
โอ้โหเพลงกันติ
เออหกเพลงแล้วอันเพลงสั้นเราเพลงสุดท้ายผู้เจ้ายังออกไปน้ำออกไป เอาไปอันมีเอาอนามัยไปตรวจผู้คอย ไปเที่ยงอันนี้อันนี้กัน
อีหยัง พี่เมียแขนแหม่พี่ชอปเปอร์แขนพองอยู่แรงนั่น
มันหนาว่าเห็นแหม
ตายอีดอก
ไอ้พ่อแม่
ซ้อมไว้ได้ฮะมึงตายก็จะได้ฮูดซีบเถือก ยืนขึ้นยืนขึ้นนั่งให้ยัง
ยืนแล้ว
เอาที่ยืน
ยืนแล้วค่ะ
ป้าใส่ให้เบิ่งดูเร็วๆมันบ่ฮ้อนมันอยู่ในห้องแอร์
คือเป็นกูสิฮ้อนอย่าฟ้าว อืมแอร์ละหมู่นั่นเห็นบ่จะว่าเสียกูเปียกเบิดมือไผมือระเบียบมื้อนั่น อันนี้ก็เบิ่งแล้วค่ะนี่อันนี้ ป้าถั่วโฆษณามันคือสิเข้าหลายเนาะ
อืม
เมื่อวานก็ไปถ่ายโฆษณานะคะ
บอยเบิกบานฝากความบอยเบิกบานในงานโฆษณาแป๊บซี่ อุ้ยบอยใจวันนี้ช่องเมซี่นี่โอ้ยบ่ได้เงินอันแป๊บซี่แหม
ได้ เอา
<laughs> แต่ว่าอีบอยบากบอกแป๊บซี่อีบอยมันกินโคกนะคะ ไปฟ้องมันเลย
มื้อวาน
ไม่ยัง
อันโอ้มื้อนี้
เอา
อันโอ้มื้อนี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 ้ล่ะ
เออ
โทรไปหาหยุดว่าพาไปกินข้าวแหน่ว่าซั่นเนาะเขาบ่ไปซ้ำ
เออ คือพอบอกเขามานี่
เขาบ่ไปหยุดบ่ไปบัดนี้เลยเอิ้นอีตุบตามพาไป
อืม
อีบอยเบิกบานวางกูไปมึงไปมันกูสิเอาระเบิดไปดึกร้านอาหารแล้วมึงตายกองกันเลยวางสิ
คือพอบอกเขามานี่
นี่นะคะหมาหยุยกับมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องบิกกี้สีนานวลนะคะ
แม่นะคะ ฮัลโหลค่ะแม่
อืม พยาบาลโทรมาเอิ้นเหรอค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากรายการนี้ อยู่อันซานเรา สินสินเอียงค่ะ อ๋อ
ตายบันเทิงศิลป์
ถ้าเราบันเทิงศิลป์ค่ะเพิ่นเลย
แล้วบันเทิงศิลป์
เอ้าว่าบัดนี้
พูดจากอันพูดจากอัน
นี่นะคะบิกกี้
รายการ
พี่ให้เก๋
เอาเดียวนี้
สวัสดีค่ะน้องเก๋จามจุลี โอ้จามมารีโอ้ยกูหลงซื้อกูหลงซื้อคนบางอย่างไว้ดิสมือนี่
เออเนาะจะเป็นบ่ดีเนาะแม่ เอาลูกสิ้นปั๊บ
นี่คือเป็นการเก็บผ้าของครูโบนะคะ
สองอย่าใกล้
ครูโบลิ่งนะคะ
สี่ ห้า หกเจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
อุ้ยโทษนะไอ้
เห็นบ่มีมือนี่กับ
มือนใจเกินร้อยนะมือนมาบอ
มืออื่นใจก็ลอยมากค่ะ รายงานเนาะกินขาให้
โอ้ยังไม่คิดฮอดกู
เอาจะมากินผัดปูสัน
นี่นะคะพวกนี้เรียนจบมาก็จะเป็นกะหรี่บ้างอะไรบ้างนะคะ อาชีพที่เราคู่ควรนะคะ งานนอนสบายเงินเยอะนะคะ เอ้า
กูจัดเองกูยาน
อีอินอีไปใส่อีปีดิ
ข้างหลังมันออกไปหาแม่มันยัง
เวทสีผมเหม็นอย่างเนาะ
ไม่เข้าใจแฟชั่นหรอ
นี่นะคะ
แฟชั่น มันจอยแล้ว
โอ้ยกูเลยไปเบิ่งกีฬาพันเอียงก่อน
ให้รูปเร็ว
กีฬาคนพิการแหม ที่มันเล่แหมกูหัวแบ่งว่าเป็นคนหูหนวกเนาะเป้านกหวีดเนาะ
ถ่ายรูปไหม ขอบคุณ
กรรมการเป้านกหวีดก็มาเศร้าเหรียญแหมแต่ว่าในมือตบเน็ตไป กูแต่กูเป็นกรรมการกูเสียวแขนนกหวีดกูสิยางลงเลย
จอยดีแต่ฉันคือหมากระเป๋า เอาหรอ
นี่ค่ะประมาณกี่จะคนนี่หนึ่งสองสามแปดคนนะคะ
มันเป็นอะไร
สวยมากเลยนะคะ ผู้หญิงหมดเลยค่ะ
ไม่มีชาย
น้องคนนี้ทำไมหูใหญ่จังนี่ เป็น เป็นหูกลางๆนะคะ อุ้ยร่างลาย
แล้วเกิดอะไร
น้องๆก็จะแต่งหน้าเองนะครับเพราะว่าแต่ละโจทย์หน้าเขาเป็นเหมือนกันนะคะจะแต่ง อันนี้ผู้ชายคนเดียวนะคะผู้ชายเขามาช่วยอ่ะผู้หญิงอ่ะผู้ชายทำไมเล็บเป็นดำๆอย่างนั้น เคลือบเล็บเหรอ อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าวงของเรานะคะ หัวหน้าซานเล่านะคะ เอ่อ อี พี นี้จะเก่งไหมคะ
ฮะ
อี พี นี้จะเก่งไหมคะ
ปิดวงนะเนี่ย
ปิดวงกันเหรอ
ปิดวงไหม
ได้ยินป่ะปิดวงกันเลย
มันคือใจเป็นเสียเสียมือ แต่คือสิเรียน
มีได้ไหนถึงเอกเขามาบอกเลยว่าถือ
เออแต่นายเนาะ
ศูนย์หนึ่งหกเนาะ
ก็บอกให้เขาจ่อย
ถ้าออกพี่จังเนาะห้องนอนอ่ะ
ทำไม่ออกหนึ่งหนึ่งสี่นั่นโอ้ย โดดสาเลย ดอกทั้งหนาทั้งอีภาคนั่น อันนี้ อันนี้น้องไม่ค่อย เราจะพาไปดูแดนเซอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ข้างนอกก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะ มืดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนางเอกแต้วนะคะ ก็เสื้อลายวงไหนปฐม คำผุนเหรอ
คิดกันเอาขอโทษ
โอ้น้องแบมแบมนะคะ นึกว่าตายไปกับโควิดแล้วนะยังไม่ตายนะคะ
ไล่ต่อไปค่ะวัคซีนค่ะ
ว้า กู
เจ เอ สี่
กูตายมึงสิ
ซีโนแวค
หากกูตายคือสินอนหลับบ่
ฮะ
อีโจไว้อีโจไว้เจ้าขันเจ้าตายแม่ให้คนตายก่อนเจ้าอีโจวางสิ
ข่อยบ่ยอมนอนผู้เดียวแท้ก็เป็นไร
โอ้ยสุกว่าให้ดอก จ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่กำลังเริ่มฝอยแล้วค่ะ หาเครื่องเวทีไทยนะคะรุ่นแรกนะคะ เอาอะไรทาหน้าทำไมมันมัน
หนังปลาทู
น้ำกระทุย
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นี่ค่ะก็เป็น ใหม่แดนนะคะ
แม่ครับพี่เขาไปครับพี่
บอบอเข้าไป
เอา
นี่เบอร์ยี่สิบสามนี้กะหรี่นะคะดูเลยนะคะนะ
โอ้ยไม่ว่าครับเจ๋
เอาให้เกียรติปะนันดีปะนันตัวหนูเฮ้ยเป็นยังไงพวกกะหรี่นะครับบางงามนั่น
มี
อันนี้จะอันนี้จะบ่แมนกะหรี่อันนี้ผู้เสาซ่องค่ะ
ทำความสะอาดมาแม่
อุ้ย
แฟนหนูแฟนหนู
อย่ารีดดีๆนะผมปลอมนั่นน่ะ
อย่างน้อยกี่ตัว
ผมปลอมนะระวังหลุดนะ
แฟนหนูจะมาว่าให้ข่าวแม่แฟนหนู
คือบอกอ้อมผ่าที่แรกงัวเดี๋ยวมาคืออย่างคือมองงานน้ำมูกระชาติพวกเขามาหลายๆมือเขาแอมผ่านไหม
ที่ไหนมันฝนตก
นางสุดเท่นะคะ
สวัสดีครับ
อันอันนี้อันนี้กับมาคอยได้นี่
มาคอยบอกมาคอย
อันนี้โอ้ยเอานี่มากูสิลืม อ่อนไม่พ่อแม่กูกันนะไม่
กระทะก่อนป่ะแม่ อุตส่าห์ไปลั่น
โอ้ย
ยัง
น้องสุเท จกคุยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มแทบคุยแล้วค่ะดูพุงนะคะ
สรุปถือจะบาทเลยรอกันนะ
เอียง
สรุปถือเลขบาท
ผู้ได้ถือ
เจ้านั่นล่ะ
ไส้หนีเปียงอันนี้ อาจารย์บาทค่อยหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เออเออเออ
ฝากช่องนะครับ
ฝากช่องเอียง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากช่อง YouTube นะครับ
เอาฝากฝากเอา
พาราพาเพลินนะครับกดติดตามให้ด้วยครับ
พาราพาเพลินอันนี้เลย
อานนท์ Channel ครับ
อานนท์ Channel มีช่องวะน่ะ
ออดี้พาเพลินครับ
พอดี
บอบักนี่มันเจ็ดแปดหมื่นคน sub แล้วอย่าไปนี่มันเอาเอาคนหน่อยนี่ คนหน่อยนะครับ อันคนหน่อยเด้อครับ
ทุ่มเปิดนะ นี่ ถามผู้จัดการ
ทุ่มหนึ่ง
เพราะฉะนั้นกับบะมีอย่างมารอเบิร์ตะเกตอีก
ไหนเนี่ยเหรอ
โอ้ย
ทำทามาทายที่จริงมารอเบิ้ง
เออมารอเบิร์ตเกตอีก
รอใครแน่เก็บให้มันจะเบิ่งใครแน่ เดี๋ยวเบิ่งในเปียงนาอยู่กูบูวีพีอยู่
แม่เขาจะว่าเขามาชมที่พี่ตาเกตเองดิแม่ ตะเกตเอง
เกเล็กหน่อยใครแน่มันเกเถ่า มูนี่ขี่มอไซค์บ่ได้ได้เกินห้าสิบบ่ได้หนามันอยู่เท่ากัน
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสามตัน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 
เออ
ต้องดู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 แล้วก็ซี่เลย
อันรักษานครสวรรค์
เอาสามฉาก
เอาเลยป่ะครับ
แล้วก็เอียงก่อนกูสั่งมาให้ก่อน
เทื่อเดียว
เทื่อเดียวแล้วกันอันสนุกสิงมาดพัน
จานในงานแต่ง
อ๋อ
โอ้หลังจากมันมันหลายพวกกูเมีย
เท้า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 
เท่าเท่า
เท้าเท้า
ไปได้ขึ้นมาเป๊ะป่ะครับขึ้นมาหันนี่
เพราะกูคือคือบ่พอเดี๋ยวเพลงยังวะคือบอก
เดียวกัน
กระโดด
เฮ้ยเพลงหวยหวยเราทองมาแล้ว
บ่อันอันมื้อนี้ไหมสีเอาย่ำใดนี่
อันไหน
สาว
นี่นี่ต้องเท่าหน้าห้องเอาเล่นขายบัตรนี่ขายที่แรกสักทุ่มหนึงนี่สักทุ่มแล้วนี่
อันอันนั้นแม่โจกประแดกโจกย่ำใด
เนี่ย
โจกย่ำใด
ประแดก
จกตอนนี้ล่ะนี่
เอาในในโชว์ดิมีบ่ในสคริปต์
บอ
อันตอนเล่นตลกนี่บ่มีบ่ได้ร้องเพลงมันบ่
บอ บอบ่ต้องซื้ออะไรต้องซื้อเรียน
ฮะ
จัดมาเลย
เอาจัดไว้กับหัวซังหัวขวบเดี๋ยว
เอาว่าแกมาดิ
เอาได้
เอามันตุหาเทียในโชว์บ่ถือกันเองเลย
บ่เป็นหยัง
บ่ฮู้ว่าเพลงหยังเนาะ
เออ
เพลงเก่าๆเลยแล้วอีกนกจ๋านกจ๋า
นกจ้าไม่ไม่เสียงแม่คือบ่ไม่นกจ๋าแม่เสียงแม่คือบ่
ไปขายบัตร
เอานกจ๋าเลยบ่นกจ๋า
แห้งจ้า
กระเป๋าแบนแฟนทีม
คนรักจากลา
โอเคเอาเพลง
เอ้าคือลองให้กูเล่นคือเห็นแตะกูเล่นแต่เพลงเก่าๆเถอะ
กระเป๋าส้มปองเลยวะ
กระเป๋าส้มฟอง
ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
บ่บ่อันนี้อาจจะบ่
พี่ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
หญิงสาวคนที่ขึ้นลงมา
มันร้องยากโพดมันขึ้นลง
กระเป๋าแบนกระเป๋าแบนนะ
กระเป๋าแบนแฟนทีม
แต่ได้แต่ดูได้เดี๋ยวโอเค
คือเป็นทรงเร็วแนวแนวแนวเตียวเร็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 ว
ซีชาบอกดีไหมเนี่ย
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่
ถามผมไปแบบพอเดี๋ยว
ด่วน
เรามาเดี๋ยวเราคุ้มเราปะ
ไป เอาไปสำหรับกำลังฝากช่อง YouTube เจ ซี พาเพลินฝากกดติดตามกากกด subscribe ฝากสันบักโรงพร้อมสำเร็จเด้อบ๊ายบาย